อืม เป็นงั้นหรอกไม่เจ้าธรณีห้าบาท
ลูกชายก็ไปใส่เฮ้ย
ซื้อน้ำมากิน ไปเด้อเฟย
แม่หาซื้อตุ๊กตาเด้อยัง ข้อยเซาเล่นตุ๊กตาแล้วเด้
ค่ะ
ตี
กำลังก็มันหั่นแหละ
อืม
ก็จะให้เพิ่นอยู่เขาขายใหม่ก็ดี ในร้านก็
อืมมาให้มันหนอม
อ๋อหา
ถ้าเอาเมียนี่ซอยบาดเดียว
สามร้อยล้านโอ้สามสิบล้านแล้วเนาะ
ลูกจะบริเวณน้ำเพิ่นอยู่ ไปหาลูก